สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตครับ เทมเพลตในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปวิดีโอแบบนี้ครับ จะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปเท่ๆนะครับ ไฟล์ในคลิปนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นกรอบแบบนี้ครับ จะเป็นไฟล์เทมเพลตครับ เพื่อนๆไม่ต้องลงปลั๊กอินเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ใครไม่มีปลั๊กอิน Saber หรือลงปลั๊กอิน Saber ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ไฟล์ตัวนี้ครับเป็นไฟล์เทมเพลตนะครับ เพื่อนๆลากใส่โปรแกรมตัดต่อโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยลากใส่ใช้งานได้แน่นอนครับ ไม่จำเป็นต้องมีปลั๊กอิน Saber หรือบางคนเนี่ยลงปลั๊กอิน Saber ไม่ได้ ไม่รู้จะลงยังไงนะครับ ไม่จำเป็นครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับ แล้วก็ไฟล์ในคลิปนี้ครับยังสามารถปรับแต่งได้ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันใช้งานยังไงนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ครับลิงก์ดาวน์โหลดครับจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็แตกไฟล์อย่างนี้ ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะครับ เพื่อนๆก็ดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีรหัสผ่านขึ้นนะครับ แล้วก็เอารหัสผ่านเนี่ยมาใส่ในนี้นะ แล้วก็กดตกลง ไฟล์เทมเพลตในตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างไฟล์ใหญ่สักนิดนึงนะครับ ไฟล์ใหญ่กว่าตัวก่อนๆที่ผมเคยทำแจกมานั่นแหละ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้อ่าพอเพื่อนๆได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะครับหาคำว่ากราฟิกนะแล้วเพื่อนๆกดคำว่ากราฟิกเข้ามาที่ Workspace Graphic นะแล้วก็เอาไฟล์เทมเพลตที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนี่ยผมย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าไฟล์ตัวนี้นะครับมันเป็นไฟล์เทมเพลตนะมันเป็นไฟล์เทมเพลตเลยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเราจะมีปลั๊กอินไหมต้องลงปลั๊กอินไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นไม่ต้องลงเลยนะ ไม่ต้องลงปลั๊กอิน Saber อะไรนะเพราะว่ามันเป็นไฟล์เทมเพลตอะเออผมต้องย้ำนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะกังวลครับ เห็นเป็นแบบแสงไฟอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าแบบจะต้องลงปลั๊กอินเยอะแยะอะไรมากมาย ผมอยากให้เพื่อนๆมองว่าไฟล์นี้มันก็คือไฟล์เทมเพลตตัวหนึ่งนั่นแหละ เพื่อนๆไม่ต้องไปคิดว่ามันแบบโอ้โหต้องลงปลั๊กอินอะไรนะ มันไม่ต้องลงเลยอ่ะ เออ ก็ลากลากคุมทั้งหมดอย่างนี้แล้วก็ลากใส่ในแถบนี้ได้เลย ก็เหมือนไฟล์เทมเพลตปกติทั่วไปเนี่ยครับ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนหานะ มันชื่อว่า frame เนี่ย มันมาเลยนะเนี่ย มันมาเลยเห็นไหมมันคือไฟล์เทมเพลตอ่ะ เออ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราก่อนละกัน ก็ลากลงมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งหมดเลย แบบนี้ แบบนี้ ลากลงมาให้หมด แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กัน แบบนี้ ฟึบ ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ มี ห้า ตัว ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ย มันขนาดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะ ไม่ใช่ขนาด โฟร์ เค นะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ว่าขนาดมันค่อนข้างใหญ่แล้วนะ แต่ส่วนไฟล์อื่นๆเนี่ย ผมก็ทำเป็น โฟร์ เค นั่นแหละ แต่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวที่ทำเป็น Full เอช ดี นะ อ่ะ สำหรับวิธีการใช้งานเนี่ย อย่างตัว อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดรูปแบบให้ดูก่อนละกัน รูปแบบเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่สี่จะแบ่งเป็นสองจอนะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันว่าจะใช้งานยังไง แล้วก็ตัวที่ห้าก็แบ่งเป็นสองจอแบบนี้ อ่ะ เพื่อนๆก็ไปใช้งานจะใช้กับคลิปยังไงก็แล้วแต่ แต่หลักๆผมว่าอาจจะเหมาะกับพวก ช่องเด็กๆ ช่องเกม ช่องอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันสายเกมอ่ะ เออ สายเกม แต่ผมไม่ได้มีคลิปเกมของผมนะ ผมก็จะเอาเป็นแบบคลิปพวกนี้เนี่ยแหละ มาทำให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจกับภาพคลิปวิดีโอที่ผมเตรียมมานะ มันอาจจะไม่ได้เข้ากับตัวไฟล์กรอบแบบนี้นะ ก็ไม่ต้องสนใจมันนะ เป็นแค่คลิปวิดีโอตัวอย่างเฉยๆนะ มองแค่กรอบที่ผมทำแจกนะ สำหรับ ในคลิปนี้นะ เออ ก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากไฟล์เทมเพลตนั่นแหละมาวางบนวิดีโอของเรานั่นแหละ เพื่อนๆมีวิดีโอแบบไหนเนี่ยก็ลากลงมาวางแค่นั้นเอง นี่ครับ ลากมาวาง แล้วก็พอลากมาวางเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะจัดตำแหน่งวิดีโอของเรา มันขาดมันเกินอะไรเงี้ยก็ลองปรับดู อันนี้ก็สำหรับกรอบตัวแรกนะ แล้วก็กรอบตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ลองลากมาวางดู อ่า ลากมาวางอย่างนี้ อ่า เห็นไหม แล้วก็ไอ้กรอบอย่างนี้เนี่ย พอกรอบมันมีแค่นี้ใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะย่อตัววิดีโอของเพื่อนๆลงมาก็ได้ให้พอดีกับกรอบนะ มันจะได้แบบ ดูวิดีโอจะได้แบบไม่ขาดไม่เกินอะไรเงี้ย เออ ย่อมาประมาณนี้ก็พอ แล้วก็เพย์นี่ครับ สวยงามเห็นไหม กรอบเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคลิปวิดีโอแบบนี้นะ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจกับภาพที่ผมเตรียมมานะ ผมไม่ได้มีคลิปแบบที่เหมาะๆอ่ะ เออ ก็มีประมาณนี้เนี่ยแหละ ก็ดูเป็นแบบกรอบแล้วกัน เออ แล้วก็ ตัวที่สาม ตัวที่สามก็จะเป็นกรอบประมาณนี้ ตัวที่สาม อ่ะ กรอบประมาณนี้ก็สวยงาม เราก็อาจจะไปย่อ วิดีโอลงหน่อยอะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้ จัดตำแหน่งกันเอา เออ ตามความเหมาะสม แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไอตัวเทมเพลตนี้เนี่ย ตัวมันเนี่ยมาต่อกันได้เลยนะ ต่อกันเนี่ยมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนั่นแหละ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปเนี่ย มันก็จะวนไปเรื่อยๆ เออ สามารถต่อกันได้นะ ใครอยากได้ยาวสั้นยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ เออ แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่สี่เนี่ยมันก็จะเป็นสองจอแบบนี้ใช่ไหม สองจอแบบนี้เหรอ เพื่อนๆก็เอาวิดีโอสอง สองอันเนี่ยมาวางซ้อนกัน เดี๋ยววิดีโอแรกเนี่ยเราก็ปรับให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็วิดีโอที่สองเนี่ย มาไว้อย่างนี้ เลื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตามใจชอบ แล้วก็ไปที่ Effect นะครับ หาคำว่า Crop นะ แล้วลาก Crop มาใส่ แล้วก็กดที่แท็บ Crop เนี่ย ดึง Crop มันเข้ามาตรงกลางอย่างนี้นะ นี่ครับ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย ลอง play ดู ฟึบ นี่ เป็นไง เออ ทำเป็นเล่นไป เออ อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันเป็นไฟล์เทมเพลตใช่ไหม มันสามารถปรับแต่งได้ เออ เพื่อนๆกดที่ตัวเทมเพลตมันเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit นะ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีที่ปรับนั่นแหละ อ่ะ มาตั้งแต่ตัวแรกเลย ตัวแรกเนี่ยมันก็จะมีคำว่ากรอบกับ background ใช่ไหม เพื่อนๆสามารถติ๊กได้ เราอาจจะเอาแค่กรอบดำๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าทำไมผมถึงทำให้สามารถติ๊กเปิดปิดอย่างนี้ได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องอื่นก่อนนะ แต่เดี๋ยวผมมาบอก แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นสี เพื่อนๆสามารถดึงสีได้เลยนะ นี่ครับ ใครอยากได้สีอะไรเนี่ย เออ ทำเป็นเล่นไป ไม่ใช่ว่าแบบ เออ มาจะเป็นสีแดงอย่างเดียวใช่ไหม ใครอยากได้สียังไงเนี่ย เลื่อนเอาเลย อ่ะ เห็นไหม สีม่วงเหรอ อย่างเท่ เออ หรือจะเป็นสีส้มอ่ะ ลองหาสีส้มมีไหม นี่ครับ สีส้ม เออ ทำเป็นเล่นไป อ๋อ เปลี่ยนสีได้ครับ เปลี่ยนสีได้ แล้วก็ไอตัวที่เป็นสองกรอบอย่างนี้นะ เพื่อนๆกดที่ไฟล์เทมเพลตเนี่ย มันจะมี อ่า ด้านล่างที่เลื่อนสีเนี่ย ด้านล่างที่เลื่อนสีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบคิดว่าเราอยากได้คนละสีกันอะ เออ อย่างเงี้ยไม่ work ไม่โอเคใช่ไหม ให้เพื่อนติ๊กตรงนี้ออกนะ อ่า พอติ๊กออกเนี่ย มันจะเป็นสองสีสลับกันละ จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง แต่ถ้าเกิดเราติ๊กสองสีออกเนี่ย เพื่อนๆจะเลื่อนสีตรงนี้ไม่ได้นะ เออ เลื่อนสีตรงนี้มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนๆอาจจะต้องใส่เอฟเฟกต์เลื่อนสีเอง อ่ะ สมมุติ สมมุติแล้วกันนะ สมมุติถ้าเกิดใครแบบอยากได้สองสีอย่างเงี้ย แต่แบบอยากเปลี่ยนสีเองอ่ะ เออ ให้เพื่อนๆติ๊กคำว่า background ออกนะ ติ๊กคำว่า background ออก แล้วก็ให้เพื่อนมาหาในช่องนี้นะ หาเอฟเฟกต์ชื่อว่า เอช แอล เอส Color Balance นะ แล้วก็ลากคำว่า Color Balance เนี่ยมาใส่ แล้วก็ลองบิดสีดูตรงคำว่า Hue นะ นี่ครับ บิดสีดูเป็นไง อ่ะ เดี๋ยวผมปิดวิดีโอไปก่อน อ่ะ เห็นไหม มันสามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน เพราะว่าไอเอฟเฟกต์ที่ผมใส่มาในตัวเทมเพลตเนี่ย มันก็คือเอฟเฟกต์ Hue นั่นแหละ เออ เพื่อนๆก็บิดสีกันไปได้ เห็นไหม บิดสีได้ เออ ก็ตามใจชอบนะ สำหรับสีในเวอร์ชันนี้ แล้วก็สมมุติถ้าเกิดแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอ สมมุติเพื่อนๆคิดว่าเราอยากได้ background ด้วยอ่ะ ให้เพื่อนๆก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ก๊อปขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ก๊อปกดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ดึงเทมเพลตขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วไอ้ตัวล่างเนี่ย เราติ๊กคำว่ากรอบออก แล้วเราเปิด background อ่า เห็นไหม เห็นไหม ทำอย่างนี้นะ เออ แค่นี้มันก็คือการเปลี่ยนสีแล้ว แล้วไอ้ตัวบนเนี่ยมันเป็นตัวกรอบ เพื่อนๆสามารถบิดสีได้เองละ เออ บิดสีได้เองเลย แล้วก็เทมเพลตตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้ครับ ให้เพื่อนกดที่ตัววิดีโอของเราครับ แล้วก็มาที่ motion ครับ ทำการย่อตรงสเกลไปครับ สักประมาณ ห้าสิบ ก็ได้ เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะสัก สี่สิบเจ็ด ก็ได้ อ่ะ สี่สิบเจ็ด อ่ะ แล้วเราก็เลื่อนแยกฝั่งแบ่งฝั่งกันนั่นแหละ เออ ประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ สมมุติ สมมุติเป็น เป็นตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ลากวิดีโออีกตัวหนึ่งเนี่ยมาซ้อนกันครับ แล้วก็อาจจะแบ่งให้มันเท่ากัน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลากมาไว้อย่างนี้ นี่ครับ วิธีการแบ่งสองจอแบบนี้ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างเฉยๆนะ สำหรับเพื่อนๆก็ไปใช้กับภาพคลิปยังไงก็แล้วแต่เลยนะ อ่า นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ วิธีการแบ่งสองจอสำหรับตัวไฟล์เทมเพลตที่เป็นกรอบสองกรอบแบบนี้นะ อ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยที่ผมติ๊กกรอบกับ background เนี่ยทำมาเพื่ออะไรใช่ไหมอ่ะ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้อยากให้ไอตัว background เนี่ยมันเป็นสีดำๆใช่ไหม เราอยากจะแบบได้เป็นกราฟิกหรือได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลองมาทำกันดูว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ อ้าว ผมทำที่ตัวกรอบไหนดี อ่า เดี๋ยวผมทำที่กรอบตัวนี้แล้วกัน ทำได้เหมือนกันหมดนะ เดี๋ยวผมมาลองทำให้ตัวที่กรอบนี้ อ่า วิธีการทำเนี่ย ให้ตัวด้านนอกเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ตรงกลางนะ ตรงกลางมันจะเป็นภาพคลิปวิดีโอของเราใช่ไหม ไอ้ตรงด้านนอกเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้เป็นสีดำเนี่ย เราจะมาทำการแยก แยก layer ก่อนระหว่างกรอบกับ background นะ ตัวกรอบก็คือเป็นไอตัวแสงแสงตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ทำการแยกกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ไอตัวบนเนี่ยให้เพื่อนติ๊กแค่กรอบนะ เอา background ออก และไอตัวด้านล่างเนี่ยให้เพื่อนติ๊กคำว่ากรอบออก เหลือแต่ background นะ เออ ก็เท่ากับว่าไอตัวบนตัวนี้เนี่ย ตัวบนน่ะมันจะเป็นแค่ตัว อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นตัวนี้ ตัวบนเนี่ยมันจะเป็นแค่ไอ้กรอบสีแดงๆอย่างนี้นะ ตัวบนเนี่ยตัวนี้จะเป็นกรอบสีแดงๆ และตัวล่างเนี่ย ตัวล่างจะเป็นแค่ background สีดำๆนะ เออ แล้วก็ให้เพื่อนไปหากราฟิกที่เราต้องการทำเป็น background อ่ะ ผมก็ไปหากราฟิกมาแบบอะไรประมาณนี้นะ สมมุติ อ่า ประมาณนี้ เอามาไว้ที่ วี สอง แล้วกัน layer วี สอง แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect นะครับ แล้วก็หา Effect คำว่า T R A C K Track Matte Key นะครับ ลากมาใส่ในตัววิดีโอที่เราต้องการทำให้เป็นเป็นกรอบ background อ่ะ แล้วก็มาที่ Effect Control นะครับ มาที่ Effect ที่เราลากลงมาครับ ตรงคำว่า Matte เนี่ย ให้เพื่อนเลือก Matte ไปที่ วี สาม หรือ V ที่เป็น เทมเพลตที่เป็น background นะ เทมเพลตที่เป็น background ผมก็จะ Matte ไปที่ วี สาม นะ ก็ตรงนี้ครับ Matte ที่วิดีโอสาม เนี่ยครับ แค่นี้เอง ไอ้ตรงที่เป็นสีดำๆเนี่ย มันก็จะเป็นกราฟิกที่เราเลือกแล้ว หรือใครจะมีเป็นภาพนิ่งก็ได้นะ แต่ของผมเนี่ยเป็นวิดีโอ นี่ครับ เออ เป็นไง เท่ปะ ไลท์ตรงตรงที่เป็นพื้นหลังโป่งๆเนี่ยเพื่อนๆไปเอาวิดีโอมาวางด้านล่างตรงนี้นะอันนี้สมมุตินะสมมุติผมเอาเป็นคลิปวิดีโอนี้นี่แหละเออตัวนี้ นี่ครับอันนี้สมมุตินะภาพเนี่ยภาพดอกไม้เนี่ย <laughs> มันอาจจะไม่เข้ากับกรอบคลิปแบบนี้นะแต่แค่เอามาวางให้ดูเฉยๆนะเออเอามาวางให้ดูเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะเออ ทุกกรอบเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้ปิดเปิดตัวกรอบคลิปกรอบอะไรปิดได้หมดก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเห็นไหมสวยงาม ไอ้กรอบแต่ละตัวเนี่ยมันมีเปิดปิด background กับกรอบเหมือนกันทุกตัวนะเพื่อนๆไปลองเปิดปิดแล้วก็ลองทำตามผมดูได้นะสำหรับถ้าเกิดใครไม่ได้อยากแบบ ไม่ได้อยากได้ให้มันเป็นสีดำๆอ่ะเออสมมุติอันนี้แล้วกันอ่ะเอาง่ายๆเลย อันนี้กดขึ้นไปอีกตัวหนึ่งให้ตัวบนเนี่ยเป็นกรอบ ตัวด้านล่างเนี่ย ไอตัวบนเนี่ยต้องเป็นกรอบเออติ๊กกรอบไว้แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ย เป็น background เราเอากรอบออก อย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็จะเอาไอตัวอันนี้ มาไว้ตรงนี้ แต่เพื่อนๆไปหาไอตัวกราฟิกที่เราต้องการมาทำแทนที่ดำๆตรงนี้เอานะไอกราฟิกที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันอาจจะกินความสนใจเกินไปอ่ะเออเพราะว่ามันวิ่งเร็วนะ อ่ะลองปรับกันดู อ่าเนี่ยเห็นไหม แค่นี้เอง ไอตัวกราฟิก background ของผมเนี่ยมันอาจจะดึงความสนใจเกินไปนะมันวิ่งเร็วเกินผมก็หาภาพมามั่วๆนะไม่ได้เตรียมมาแบบไม่ได้เตรียมมาดีๆอ่ะเออก็เอามาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะให้เพื่อนๆเห็นภาพนั่นเองแหละว่าเออทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะเออเล่นประมาณนี้แล้วก็ไอ้กรอบเนี่ยเพื่อนๆจะบิดสียังไงก็อ่ะเนี่ยเห็นไหม บิดไปตามใจชอบเออประมาณนี้ เข้ากับ background หน่อย ลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับในคลิปนี้ผมว่าเป็นเทมเพลตที่แบบค่อนข้างเท่มากแล้วเพื่อนๆไม่มีหาที่ไหนได้แน่นอนถ้ามีถึงมีจริงเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ green screen อ่ะคุณภาพมันต่ำกว่าพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะพวกไฟล์ green screen อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นที่ผมแจกจริงๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยแจกไฟล์ที่เป็น green screen นะเพราะว่าไฟล์มันจะคุณภาพต่ำมากๆพวก green screen เนี่ยอย่างเช่นพวก green screen ต่างๆเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นพวกไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ใช่ไหมซึ่งคุณภาพมันจะต่างกับพวกพวกไฟล์เทมเพลตอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ยคุณภาพเนี่ยมันดีกว่าไฟล์ เอ็ม โอ วี อีกนะมันมันมันเป็นไฟล์กราฟิกอ่ะมันเป็นไฟล์กราฟิกแบบกราฟิกจริงๆอ่ะมันไม่ได้ไฟล์วิดีโออ่ะเออถ้าเกิดเป็นพวกไฟล์เทมเพลตนะมันจะคุณภาพดีสุดแล้วแหละผมคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นไฟล์เทมเพลตมันเป็นไฟล์กราฟิกจริงๆอย่างพวกไฟล์ เอ็ม โอ วี อย่างเงี้ยมันยังเป็นไฟล์วิดีโอคุณภาพเนี่ยมันอาจจะยังสู้พวกไฟล์เทมเพลตไม่ได้เออไฟล์ที่ผมแจกส่วนใหญ่ก็เลยเป็นไฟล์เทมเพลตนะคุณภาพเนี่ยมันดีกว่า green screen หลายเท่า green screen เนี่ยถ้าเกิดเรียกเอาง่ายๆเลยอ่ะคือไฟล์ที่คุณภาพต่ำสุดของพวกกราฟิกพวกนี้นะเพื่อนๆก็ต้องไปนั่งเจาะบางทีเจาะก็แบบเจาะแล้วแบบมันไม่สวยอ่ะเจาะแล้วเจาะคีย์สีออกไม่หมดอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะคือ ผมเลยแบบไม่ค่อยอยากจะแจกพวก green screen นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไฟล์ตัวนี้ของผมไปเนี่ย มันไม่ใช่ไฟล์ green screen นะ มันเป็นไฟล์เทมเพลตนะ แล้วเพื่อนๆแบบได้ไฟล์อย่างนี้ไปเนี่ย หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะ ผมคิดว่าเนี่ยไฟล์ตัวนี้เนี่ยสุดยอดมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปนะ เออ สุดจริงๆ ผมว่าไม่มีที่ไหนให้เพื่อนๆได้ขนาดนี้แน่นอนนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับหรือชอบคลิปนี้นะครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจผมที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับอาจจะแบบคอมเมนต์มาว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากเลยครับพี่คลิปนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ เพื่อนๆเอาไปใช้ในคลิปของเพื่อนๆแล้วคลิปไหนเนี่ยอยากจะเอามาโชว์ให้ผมดูเนี่ยก็สามารถเอาลิงก์มาแปะที่ใต้คลิปนี้ได้นะ ถ้าเกิดผมเห็นว่าไฟล์ของผมเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยผมก็ดีใจนะ ผมก็จะได้ทำไฟล์ออกมาอีกเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าเกิดมันเป็นประโยชน์กับผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็มันก็จะเป็นกำลังใจอย่างดีให้กับผมนะ หรือใครแบบอยากจะแนะนำติชมอยากได้รูปแบบไหนอยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะ จะคอมเมนต์มาแนะนำผมก็ได้นะ หรือใช้ไฟล์ตัวนี้แล้วเนี่ยมีตรงไหนผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกหรือผมจะมาทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ